สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสในโลกโซเชียลมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ คุณตาอยู่เพิงสังกะสีเก่าลำพัง เดินเองไม่ได้ น้ำไฟไม่มีใช้ กลางคืนมีแค่แสงสว่างจากเทียน บนโลกออนไลน์นั้นนะครับ ได้มีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์เรื่องราวของคุณตาที่อาศัยอยู่ในเพิงผุพัง โดยไม่มีไฟฟ้าใช้ เจ้าของเรื่องราวนี้นะครับ ได้โพสต์ขอความช่วยเหลือ โดยในโพสต์นั้นนะครับ ได้ระบุว่า ขอความกรุณาเพื่อนๆชาว Facebook เป็นสะพานบุญ ตอนนั้นเป็นช่วงที่เธอบังเอิญขับรถผ่านทางนี้พอดี และเจอคุณตาคนนี้ คุณตาอยู่คนเดียวไม่มีลูกหลานในบ้านเล็กๆ เลยเข้าไปพูดคุย จนรู้ว่าคุณตาอายุประมาณ 76 ปี บ้านแกไม่มีน้ำไฟ และใช้น้ำในท้องร่อง คุณตาจะมีเทียนแค่เล่มเดียว เอาไว้ใช้จุดในยามค่ำคืน เวลาไปไหนก็ไปไม่ได้ เพราะเดินไม่ได้ คุณตาเอาตูดไถพื้นไปเรื่อยๆ เพื่อนๆคนไหนมีความกรุณาอยากช่วยเหลือคุณตา ไปหาแกได้นะครับ ที่ซอยเอกมัย 14 หรือว่าซอยวัดแก้วไพฑูรย์สะพานที่ 13 เจ้าของโพสต์ยังได้บอกอีกนะครับว่า สิ่งที่คุณตาต้องการมากที่สุดในตอนนี้ คือผ้าห่ม น้ำดื่มสะอาด ข้าวสารอาหารแห้ง และของใช้อื่นๆ พรุ่งนี้เธอจะเข้าไปถ่ายรูปบ้านคุณตาตอนเช้าให้ เบื้องต้นได้ซื้ออาหารไปให้แล้ว และเธอก็ได้ทิ้งท้ายอีกนะครับว่าช่วยแชร์ต่อด้วยนะ วันต่อมาเจ้าของเรื่องก็ได้โพสต์อีกครั้ง โดยระบุนะครับว่า ขอโทษที่ตอบคอมเมนต์ไม่ทัน และพยายามจะตอบนะคะ บ้านคุณตาไม่มีบ้านเลขที่ เพราะเป็นแค่เพิงสังกะสีเล็กๆ แต่เดี๋ยวจะไปขอบ้านเลขที่ร้านค้าใกล้บ้านคุณตาให้ค่ะ เพื่อมีคนอยากจะส่งสิ่งของให้ และเธอก็ได้โพสต์ขอบคุณทุกคนที่เมตตาคุณตา เงินที่โอนไปให้นั้น เอาไปซื้ออาหารให้คุณตาแล้ว และจะซื้อของที่จำเป็นทยอยให้เรื่อยๆ ตอนนี้ไม่รับโอนเงินแล้ว หากต้องการช่วยเหลือเพิ่มเติม ให้ติดต่อเจ้าของโพสต์ได้โดยตรงเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Facebook คุณวัชรามามีเกต หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ